ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีรถไถเพาเดียวนะครับ หกหกหนึ่งศูนย์นะฮะ รุ่นสามครับตัวแท้ตัวเต็มครับเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะฮะ มาจากคันนี้ได้มาจากจังหวัดพัทลุงนะครับผมรถที่จอดทิ้งไว้สองปีครับ นะฮะ ได้เลยที่ค้างหมดเลยครับผมเราต้องมาช่างเราล้างใหม่ นะครับนี่ครับผมนี่ช่างชำนาญมาถึงบ้านก็ถอดไดล้างก่อนเลยครับ
อืมถอดก่อนครับ
เป็นไงช่างได
ไดน้ำมันเข้าครับ
น้ำมันเข้านะจอดตากฝนเหรอ
จอดนาน น้ำเข้า
สตาร์ทหนืดใช่ไหม
นี่
สายไฟนี้เดินใหม่เลยเหรอไอ้สวิตช์สตาร์ทใช้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ต่อใหม่
เพราะอะไรฮะถึงต้องต่อใหม่ช่างชำนาญ
ดูกัดครับ
รถคันนี้จอดนานมากนะครับจอดมา
น้องหนูน้องหนูเข้าไปชมครับ
น้องหนูเขาไปชมนะฮะ
ครับน้องหนูเข้าไปทำรีสอร์ทตรงนั้น
ช่องไม้ฮะเดี๋ยวพาไปชมรอบรถครับ <coughs> หนูเข้าไปกัดสายไฟหมดเลยครับผมสตาร์ทไม่ได้เลยนี่เพิ่งจะตัดต่อสายไฟเสร็จ นะครับผมนี่ฮะ นี่ รถคันนี้นี่เป็นสภาพภายสภาพภายนอกนี่เหมือนจะโทรมๆนิดนะครับ จอดอยู่ขี้ไก่เต็มเลยนี่ เห็นไหมฮะ วันนี้ทีมงานเอาไม้ฟาดฟาดขี้ไก่แล้วขึ้นรถมาให้ครับ ต้องสตาร์ทสองลูกเลยนะเพราะแบตเมื่อวานนี้พอไดมืดครับ ทีมงานทางภาคใต้อยู่มีแต่ขี้ไก่นะครับเห็นไหมฮะ เป็นรถของคน ทางภาคใต้ครับแกไม่ได้ใช้ครับผม โค้ดเกียร์นี่รู้สึกจะเป็น เอฟ บี ครับ โอเคเพิ่งว่าอะไรมันหลุดใส่
สายระเบิด
ใส่อ๋อใส่ไฮดรอลิกแตกเหรอ ตันหน้าใช่ไหม
ใช่
อ๋อใส่ตันหน้าแตก ถ้าป้อมมันอยู่ข้างหลังมีสองเส้น โอ้ใส่ใส่ไฮดรอลิกระเบิดไปหนึ่งเส้นครับเดี๋ยวจะช่างป้อมเปลี่ยน นะฮะเดี๋ยวทำคลิปการทดสอบให้ชมกันครับ เอ๊ะรู้สึกด้านหน้าคันนี้จะเป็นของ ที ที First นะครับ ดูฮะ สภาพสวยๆครับด้านหน้า ใบดันก็ ก็สวยอยู่ครับใบดัน มีทะลุมุมด้านฝานิดนึง นะครับทรงดีนะครับรถคันนี้ทรงดีครับ ตะขับลงเป็นไงบ้างช่างป้อมเครื่อง
แจ๋วเลยอ่ะ
เครื่องดีเลยนะ
เครื่องดีเกียร์ดีไม่ไม่เห่าไม่หอนอะ
เงียบเลยใช่ไหม
ปั๊ม ปั๊มแพทแพท
ปั๊มเร่งสู้เลยนะฮะป้อมเขียวว่า สีเดิมๆครับไม่เคยทำสีนะครับคันนี้ นี่ฮะ ยางนี่ดูนะครับผมรถทางใต้นี่ ถ้ารถไม่ค่อยได้ใช้นี่จะเป็นอย่างนี้ครับรู้สึกจะคราบมอสขึ้นเขียวๆคราบที่ตะไคร่นะฮะ ขึ้นเกาะเขียวเลยครับ จานเจ็ด ซี เอ็ม ที ครับผมใบเต็มฮะ อุปกรณ์ติดรถนะครับผมนี่ครับ เห็นไหมฮะ คราบเขียวขึ้นเลยครับ หูสะโพกครับดูหูสะโพกสวยครับ นะครับผมหูสะโพกสวย ตัวคนนี้นะฮะถ้าทำสีใช้สภาพใหม่จะสวยกิ๊บเลยครับ หัวสะโพกสวย ฝาไฮก็สวย นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มเฮดเอดิโตนะครับ ปุ่มไมโรเตอร์ เจ เอฟ บี กองไฮอยู่ด้านล่างครับ หนึ่งศูนย์กองไฮอยู่ด้านล่างนะครับ แพ็ควาลอยู่ด้านบนครับ ใต้เบาะนั่ง โอ้ไก่เต็มเลยปั๊ม นี่ฮะสภาพ นี่เราไดคันใหม่มาใส่แล้วนะครับผม ครับพอดีเรามีไดสำรองอยู่ให้ช่างไฟใส่แล้ว นะครับเดี๋ยวช่างป้อมเปลี่ยนสายเสร็จเดี๋ยวลองทดสอบประสิทธิภาพการทำงานกันดูครับ สักพักหนึ่งนะฮะ ทางด้านนี้ช่างชำนาญการไฟฟ้าของเราก็ ล้างไดเสร็จแล้วหรอ
เดี๋ยว
วกไวมากเลยนะ ล้างเสร็จก็จะใช้งานได้เลยใช่ไหมฮะช่าง
จะได้นะ
ก็จะได้ใช้เลยนะครับผม ช่วงนี้งานเยอะไหมช่าง
ตรงนี้ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะ
ตามราคาน้ำมัน
ชุด ช่วงนี้งานช่างงานเยอะนะฮะไม่ไม่ต้องโทรตามช่างนะครับผม
<laughs>
<laughs> ช่างงานเยอะ เพราะที่บ้านเรานี่ฝ่าช่างจะมาก็ผัดสามผัดนะฮะฝ่าจะมาได้
ขัดสัมผัสไปเลยครับ โอ้โห
ใช่ฝ่าจะมาทำไฟให้สามผัด ถึงจะมาได้นะฮะช่วงนี้ช่างงานยุ่งมาก นะครับ ถ้าท่านใดต้องการช่างไฟนะฮะ ลองดูที่อื่นกันนะครับ
<laughs> หมดโอกาสเกิดเลย
ช่างช่างคิวทองงานเยอะ
เออหมดโอกาสเกิดเลยครับ
ก็เดี๋ยว เอาฝากเบอร์โทรหน่อยเผื่อมีลูกค้าบริเวณใกล้เคียงอำเภอกำแพงแสน ต้องการใช้บริการช่างชำนาญ
ศูนย์แปดเก้าครับ ศูนย์หกเก้าเก้าสองสามห้า
ศูนย์แปดเก้านะครับศูนย์หกเก้าเก้าสองสามห้านะครับเบอร์โทรช่างชำนาญการไฟฟ้า พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางแถวตำบลทุ่งคอกนะครับ ตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้อง หรือแม้ก็แถวอำเภอกำแพงแสนบริเวณใกล้เคียงนะครับ สามารถ เรียกใช้บริการช่างชำนาญการไฟฟ้าได้นะครับ ช่างชำนาญการไฟฟ้านี่เป็นช่างไฟประจำทีมงานของเรานะฮะ รถของเราถ้ารถเช็คสภาพของเราทุกคันจะให้ช่างชำนาญแกมาเดินสายไฟให้ นะครับ เดี๋ยวให้ช่างป้อมเปลี่ยนสายด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยว ดูคลิปการทำงานของคันนี้ดูครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวหลังจากชมคลิปแล้วถ้าชอบถ้าสนใจก็ โทรมาสอบถามเราได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตามสภาพหรือเช็คสภาพนะฮะ จะเช็คอะไรแบบไหนเช็คตรงไหนเช็คยังไงก็คุยกับเราได้นะครับ เราสามารถจัดให้ท่านได้ครับ ทุกอย่างนะครับผม สำหรับคันนี้ในสายตานะฮะที่มองมองดูก็สภาพโอเคเลยครับ นะฮะ ไม่ได้ค่อยได้ใช้งานหนักนะรถคันนี้ สังเกตจากโครงใบดันนะฮะโครงชายล่างยังสวยอยู่นะครับแป๊บไปลงใบดันยังเป็นระเบียบเรียบร้อย ทรงรถยังอยู่ ในเกณฑ์ที่ดีครับ พอดีตอนที่รถมาลงที่ผมมาอยู่บ้านนะฮะที่ไปธุระเพิ่งกลับมา เดี๋ยว ยังปั๊มเช็คเสร็จเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องพร้อมๆกันเลย นะครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวให้ช่างป้อมขับไปเติมลมหลังบ้านกันนะครับเดี๋ยวชมคลิปการทำงานกันครับ อ่าครับผมหลังจากที่เติมลมเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปลองทำงาน ดูนะครับ เหรอครับ ครับผม หาตัวไหนครับ อ๋อมีมีหนึ่งศูนย์เข้ามาใหม่คันหนึ่งนะฮะ หกหกหนึ่งศูนย์ เพาเดียว ประมาณสามห้าครับตามสภาพ พร้อมพร้อมครับรถพร้อม รถรถ ใช่ครับใช่เนี่ยนี่กำลังทำคลิปอยู่นะฮะ อ่าเย็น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 ลงคลิปให้ดูนะฮะ เพิ่งได้มาใหม่รถจอดทิ้งไว้สองปีสภาพสวยเลย แต่ ซื้อมาจากพัทลุง ครับรถใต้ ครับครับช่วงมืดๆหน่อยนะฮะครับ ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ นะครับผมพอดี พอดี ลูกค้านะฮะสนใจรถเพาเดียวโทรมาสอบถามว่ามีไหมนะครับผม เดี๋ยวสักครู่ นะครับตอนนี้ก็มีคันนี้คันเดียวนะครับหกศูนย์เพาเดียวรุ่นสามเนี่ยเครื่องนิ่มๆครับ คันนี้ตามสภาพจะขายอยู่ ประมาณสามแสนห้าหมื่นบาทครับ แต่ได้สภาพแบบนี้เลยครับผมยางหลังประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะยางหน้าหมดดอกแล้วนะครับแต่เป็นยางสิบล้อครับเอ้ยขอโทษฮะเป็นยางหกล้อ ผ้าใบหนาครับไม่เปลี่ยนยางหน้าคู่เดียวก็ใช้งานได้เลย เครื่องดีเส้นมีไอระบายเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดันชุดนี้เสร็จก็จะลองระบบไฮดรอลิกดูมั่งนะฮะ เหยียบสู้เลยครับเหยียบสู้เหยียบความรามเลยนะครับวันนี้ แต่แม่เอาจานหลังลดให้สองหมื่นครับ อันนี้ตามสภาพสามแสน ห้าหมื่นเอาสามแสนห้านะครับ ติดใหม่ๆฟันดำปีเลยนะฮะพอทำงานไปสักพักก็ฟันเริ่ม บางปกติแล้วครับ พอระบบเริ่มเข้าที่ครับ ระบบหัวฉีดฉีดน้ำมันเผาไหม้สมบูรณ์แบบแล้วนะครับผม ถ้าจะให้เช็คสภาพก็ได้นะครับผมทำสีบิ้วใหม่ทั้งคันก็ราคาอยู่ประมาณสี่แสนกว่านะครับถ้าเป็นรถตัวนี้ พร้อมรับประกันหนึ่งเดือนนะครับ ถ้าเราไปเช็คเราจะรับประกันคุณภาพหนึ่งเดือนครับ เน่เน่ไหม ปกติทุกอย่างนะฮะระบบเครื่องยนต์พวงมาลัยนะครับ แม่เสียงคำรามกล้องเลยนะครับถือว่าผ่าน เดี๋ยวตรง เดี๋ยวลองดูระบบไฮดรอลิกกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวรอให้ดันตรงนี้หมดก่อนนะครับ แม่แรงกำลังดีถือว่าดีนะครับผม ดูนะฮะไฮดรอลิกก็ถือว่าใช้ได้ครับผม นะฮะ นี่มันหมุนเขาบอกใส่ใส่เยอะสองนะฮะเร็วแท้ อือหือห่างผ่านนะครับผม ห่างขึ้นเร็วมากเลยครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับผมสามารถมาชมรถได้ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ ตามสภาพขายอยู่ สามแสนห้าหมื่น บาทครับ แบบนี้ครับสภาพแบบนี้เลยนะฮะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีนี่ทำงานได้เลยนะครับคันนี้ใช้งานได้เลย นะฮะ ตัวแท้ตัวเต็มครับ ปั๊มเพชรดีโตหัวฉีดเตี้ยพวงมาลัยโรเตอร์ครับ เก่าเก็บนะฮะคันนี้จอดทิ้งสองปีนะครับเจ้าของไม่ได้ใช้งาน เจ้าของเป็น ทางคนทางภาคใต้นะครับ มีธุรกิจฟาร์มหมูนะฮะ ทีมงานทางใต้บอกมานะครับผม มาถึงก็มาต่อสวิตช์สตาร์ทใหม่ เปลี่ยนไดใหม่นะครับเพราะว่าหนูเข้ากัดสายไฟหมดเลยครับ คันนี้นะฮะ ใส่สองสบายเลยครับ ห่างถือว่าเร็วเลยครับห่าง
เธอหน่อย เล่นเหมือนเดิม
ปั๊มดีมากครับนะฮะเครื่องไม่มีไอเลยครับนี่ครับ ตัดวิดีโอหน่อยดิป้า ลอง ป้า ลองวิดีโอดิ สับยัง
ไม่ได้
ไม่ดับวิดีโอใช้งานไม่ได้นะครับ โอเคครับผม
ห่างด้านหน้าเหมือนเดิม
ห่างกันหน้าเร็วครับปกตินะครับ
อะไรนะ แรงไปได้
อ่ะครับผมคลิปนี้จะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะฮะ สวัสดีครับ